เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการที่ฮูเลียน อัลวาเรซกำลังจะย้ายไปเป็นผู้เล่นของแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัวมหาศาลเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ฮูเลียน อัลวาเรซนะครับก็กำลังจะย้ายไปเป็นผู้เล่นคนใหม่ของทีมแอตเลติโกมาดริดนะครับด้วยสนนราคาที่ว่ากันว่าจะสูงถึง แปดสิบเอ็ด ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนะครับโดยที่ทีมตราหมีเนี่ยนะฮะจะจ่ายงวดแรกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หกสิบสี่ ล้านปอนด์ก่อนนะครับบวกกับเงินจ่ายเพิ่มนะฮะอีก สิบเจ็ด ล้านปอนด์นั่นเองนะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าจ่ายครบแล้วเนี่ยนะฮะจะทำให้ทีมเรือใบสีฟ้าเนี่ยนะครับทำกำไรจากการ ปล่อยตัวฮูเลียน อัลวาเรซได้มากถึง หก เท่าตัวเลยนะครับจากค่าตัวที่เคยจ่ายให้กับริเวอร์เพลทนะครับคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยสนนราคา สิบสี่ ล้านปอนด์นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่ะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ใช่เป็นนักเตะของปีศาจแดงอะไรนะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าฮูเลียน อัลวาเรซเนี่ยนะฮะเคยครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันแต่ตัวเขาเนี่ยนะครับได้เลือกที่จะย้ายไปอยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับและก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าบทบาทของเขาเนี่ยนะฮะจะเป็นสำรองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาลันด์หรือว่าเควินเดอบรอยเนี่ยนะครับไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องเป็นสำรองนั่นเองนะครับแต่จะว่ากันตามตรงนะฮะ สถานะของเขาในทีมแมนซิตี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นสำรองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะก็จะมีการถูกสลับสับเปลี่ยนลงมาเล่นหรือเวลาลงมาก็จะมีผลงานที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้อยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ เขาก็อาจจะไม่ได้มองตัวเองว่ามี เรียกว่าโดนด้อยค่าตัวเองขนาดนั้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาอายุยังไม่เยอะและศักยภาพเขาแบบนี้ยังไงเขาก็อยากจะเป็นตัวจริงแบบถาวรนั่นเองนะครับซึ่งที่แอตเลติโกมาดริดเนี่ยนะครับก็อาจจะสามารถหยิบยื่นโอกาสแบบนั้นให้กับตัวนักเตะก็เป็นได้นะครับและนั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยเลือกย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพื่อไปเล่นกับทีมตราหมีนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นอีกดีลหนึ่งนะฮะที่แมนซิตี้ได้ทำธุรกิจด้วยการขายนักเตะด้วยค่าตัวมหาศาลแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะทีมเรือใบสีฟ้าเนี่ยนะครับไม่ได้เก่งแค่การขายนักเตะทีมชุดใหญ่นะครับเพราะว่านักเตะจากอะคาเดมี่ของพวกเขาเนี่ยนะครับก็สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับสโมสรได้มากมายพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับ มีการบันทึกสถิติกันเอาไว้นะครับว่านับตั้งแต่ที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยนะฮะเข้ามาเป็นนายใหญ่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับแมนซิตี้เนี่ยนะฮะสามารถปล่อยนักเตะจากอะคาเดมี่ออกจากทีมเนี่ยนะครับขายออกไปเนี่ยนะฮะด้วยสนนราคารวมกันไปนี่ตอนนี้ถือว่าแตะ ห้าร้อยล้านปอนด์กันแล้วนะครับ ที่ เพื่อนๆน่าจะจำกันได้ดีนะฮะก็คือโคพาลเมอร์นะฮะที่ปล่อยไปให้กับเชลซีเมื่อปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็ สี่สิบห้า ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนะครับเคเลชี่อิเฮนาโชก็เป็นอีกดีลใหญ่นะฮะที่ขายไปให้กับเลสเตอร์นะครับด้วยสนนราคา ยี่สิบสอง ล้านปอนด์นะครับโรเมโอลาเวียนะฮะ ขายให้กับเซาท์แฮมป์ตันไป ยี่สิบสองจุดห้า ล้านนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ย้ายไปอยู่กับเชลซีแล้วนะสำหรับโรเมโอลาเวียนะครับบราฮิมดีอาร์สก็เป็นอีกดีลที่แมนซิตี้นี่ทำได้เงินถึง ยี่สิบสอง ล้านเลยทีเดียวนะครับและอีกคนหนึ่งก็คือเจดอนซานโชนั่นเองนะครับที่ปล่อยไปให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยสนนราคา ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านปอนด์นะฮะนี่ยังไม่รวมเบี้ยบ้ายรายทางนะครับที่ซิตี้เนี่ยขายออกไปในสนนราคาที่เราไม่คิดเหมือนกันนะว่าเขาจะสามารถขายได้แพงขนาดนั้นนะครับอย่างเช่นเจมส์แทรฟฟอร์ดอย่างเงี้ยนะฮะที่ขายไปให้กับเบอร์ลี่เมื่อปีที่แล้วผู้รักษาประตูที่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ขายได้แพงมากนะครับนี่คือการทำธุรกิจแบบแมนเชสเตอร์ซิตี้ของแท้เลยนะครับพวกเขาเนี่ยไม่ได้เก่งแค่ในสนามอย่างเดียวนะฮะการทำธุรกิจนอกสนามก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมเลยนะครับในการที่จริงๆมันต้องชื่นชมตั้งแต่กระบวนการการนำเข้านักเตะเหล่านี้เข้ามาแล้วล่ะเขาจะดูนักเตะที่มันมีศักยภาพสามารถเติบโตและไปต่อได้สร้างมูลค่าได้ในอนาคตนะครับผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่แมนซิตี้เขาจะจะมองกับการที่จะซื้อนักเตะสักคนหนึ่งเข้ามาสู่ทีมรวมถึงนักเตะในอะคาเดมี่ด้วยที่จะดึงเข้ามานะครับเขาจะเอาคนที่ดูมี potential ในการที่จะต่อยอดและสร้างมูลค่าในอนาคตได้นะครับเช่นเดียวกันกับดีลของฮูเรียน อัลวาเรสนะครับอาจจะไม่ใช่นักเตะที่เอามาอยู่ในอะคาเดมี่นะฮะเอามาเล่นกับทีมชุดใหญ่แต่ว่า ก็เติบโตและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสโมสรแมนซิตี้ได้มหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับนี่คือการดำเนินธุรกิจแบบเรือใบสีฟ้าของแท้เลยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับลองลงความเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ